ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ผมมีอยู่ตรงนี้ด้านหลังท่านผู้ชมครับจะเห็นเป็นเทวรูปจีนนะครับเทวรูปเหล่านี้เรามักจะพบเจอตามบ้านเศรษฐีตามบ้านคนจีนทั่วไปนะครับจากฝั่งนี้นะครับก็คือฮกลกซิ่วนะฮะฮกหมายถึงอะไรท่านผู้ชมครับเวลาบ้านเศรษฐีหรือบ้านคนจีนที่วางเทวรูปสามพระองค์นี้ไว้เพื่อให้เกิดผลดังนี้ครับฮกเพื่อให้เกิดผลในเรื่องของความร่ำรวยสังเกตให้ดีนะฮะฮกจะเป็นเศรษฐีที่อุ้มเด็กทารกและที่สำคัญมือเด็กก็จะถือทองบางที่บางบ้านก็จะมีแต่เศรษฐีถือทองถือเงินอยู่นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็คือลกนะครับลกตรงนี้ก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าของยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องของความมีอำนาจนะครับเรานอกจากรวยแล้วเราก็ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์และที่สำคัญท่านผู้ชมครับหากแม้นมีความร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีแต่ อายุไม่ยืนหรือมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงเขาจึงมาเป็นอีกองค์สุดท้ายก็คือซิ่วสังเกตให้ดีซิ่วจะเป็นคนจีนแก่ๆนะฮะหน้าผากโหนกๆถือลูกท้อเป็นสัญลักษณ์ของความเขาเรียกว่าอะไรนะอายุยืนอายุมั่นคงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะแล้วคนจีนถึงได้จัดวางฮกลกซิ่วไว้ตามบ้านเพื่อให้นะฮะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีอำนาจวาสนาและมีอายุยืนแต่บางคนถ้าจะเล่นเรื่องฮวงจุ้ยนะฮะอาจจะมีการจัดสลับอันนั้นแล้วแต่ความเชื่อแต่ถ้าเกิดเราจัดวางแบบหลักจีนสากลทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสีเหลาทรัพย์ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ